นะ สุดยอด ดู ดู ผักเสี้ยนเนาะค่ะเนาะ ผักเสี้ยน พาพี่น้องมาเก็บผักป่า นี่เจอแล้ว เจอแล้วพี่น้อง เจอแล้ว เก็บกัน เก็บกัน เก็บกันเลย โอ้ มีตั้งหลายผัก น้ำนวลพี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเนาะ ตกใจมันหลายโพด ป๊าด มาเก็บเอาไปพอกินกับอันนี้ล่ะ บ่เอาไปหลายจ้ะพี่น้อง เดี๋ยววันหลังมาเก็บใหม่ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับที่ทำงานเนาะค่ะนะ ไม่ต้องไปไกล เก็บผักข้างทางกลับบ้านไปกิน ได้อาหารผักกินเย็นตอนเย็นแล้วจ้า โอ้ย ป๊าด งามอีหลีแม่พี่น้อง ดู ดูผักตำแย งามงาม ซุปเปอร์ฟู้ดนี่เขาเรียกซุปเปอร์ฟู้ดนะคะเนาะ มันจะขึ้นไปในตามเนี่ย กอหญ้ากอนี่น่ะ เพราะว่ามันติดกับริมน้ำเนาะ ป๊าด ตรงนี้ยิ่งงามใหญ่เลย ป๊าด พี่น้อง พ่อใหญ่นั้นลาวก็สิว่า ลาวก็สิว่าเด็กน้อยผู้นี้มันเฮ็ดหยัง ลาวสิว่า นี่จ้ะ ลาวก็สิเบิ่งเฮา ลาวก็สิว่า มันทำอะไรวะเด็กไอ้นี่ ลาวสิว่าเลยนะ เด็กน้อย มันทำอะไรวะ ผู้หญิงคนนี้ ลาวสิว่าอะไร นี่จ้ะ มาค่ะ เก็บผักป่าข้างทาง เยอะมากเลยค่ะ ผักเสี้ยน โอ้โห เนี่ยดงผักเลยค่ะพี่น้อง เจอที่เดียว ไปไม่เป็นเลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูผักเสี้ยน ดูผักเสี้ยน พี่น้อง ดูผักเสี้ยน นี่ค่ะ นี่ นี่ เลือกเอาเลย มา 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 จะเก็บผักอะไรเลือกมาเลยค่ะ โอ้ เต็มเลยผักเสี้ยน ป๊าด ป่าเดียว นี่ค่ะ มีแต่ป่าผักทั้งนั้นค่ะ โอ้ เยอะมาก นี่ค่ะ นี่ มาเก็บก่อนที่มันจะแก่เนาะค่ะเนาะ เอาไปคั้นส้ม นี่ค่ะ เจอผักหลายชนิดมาก แล้วก็เจอผัก นี่ค่ะ มีผักชีล้อมด้วย เยอะมากเลย ผักชีล้อมก็มี เยอะมากเลยค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห วันนี้เจอผักป่าเยอะมากเลย นี่ค่ะ กำลังขึ้นเต็มเลย นี่ผัก ผัก มีแต่ผัก หน้านี้ไม่ต้องซื้ออะไรกินแล้วพี่น้อง เก็บผักกิน ดูดอกไม้ป่า เก็บผักก็เจอดอกไม้ป่า โอ้โห อย่างงามเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นดงเลยจ้ะ นี่ค่ะ นี่ แถวนี้ไม่ไกลจากโรงงาน หลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ นู่นเก็บมาจากนู่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ พาพี่น้องชมเก็บ เป็นธรรมชาติมาก นี่ต้นบลอมอะค่ะ กำลังเป็นดอก นี่ นี่ค่ะ ดูผักเสี้ยน มีแต่ผักเสี้ยนเต็มไปหมดเลยค่ะ เก็บแล้วค่ะ พอได้ โอ้ย ยอดนี่ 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 ยอดนี่พี่น้อง ดู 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 พุ้นน่ะ เสียงเด็ด พุ้นน่ะ นี่ จ้า ยอดไหม สองยอดนี่ก็คั้นส้ม ป๊าด พี่น้องดู ผักป่า ผักอะไรจะงามขนาดนี้ ดูยอดมัน ป๊าด ยอดไหม อ่อนๆ เลยจ้า เนาะค่ะเนาะ มาเก็บ เก็บ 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 เอาไปคั้นส้ม อุ้ย สะออนเด้ สินอนเก็บพุ้นนะ ป๊าด ยอดอวบๆ จ้ะพี่น้อง มันอยู่ในไอ้นี่เนาะค่ะเนาะ อยู่ในใต้ต้นไม้เนาะ อวบมาก นี่ค่ะ มีแต่เสียงนกเสียงกา ธรรมชาติค่ะพี่น้อง ไม่ไกลจากโรงงานค่ะ ดู เบิ่งผักเสี้ยน นี่จ้ะ เก็บกันเลย พอได้คั้นส้ม ยังจะงามขนาดนี้พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ นู่นจักรยาน รถคู่ใจเราก็อยู่ตรงนั้น ป๊าด พี่น้องเบิ่ง ความงามของหล่อนนะ สุดยอด หอมแล้วพี่น้อง หอมแล้ว ยังบ่ได้คั้นส้มก็หอมแล้ว นี่เป็นหนองน้ำพี่น้อง สิลงไป มาเก็บผักเสี้ยนกันจ้า พี่น้องดู กำลังงามจ้ะ นี่ค่ะยอดอยู่ริมน้ำกำลังงามเลยจ้ะ มา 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 มาเก็บ เอาไปคั้นส้มพี่น้องเอ๋ย พอมาในน้ำลายใหญ่ ป๊าด ยอดนี้ ยอดนี้ ดูพี่น้องยอด ดูยอดใหญ่ๆ มีโตปลา มีปลาไหม นี่จ้ะ นี่กำลังขึ้นเลย นี่จ้ะ เก็บผักเสี้ยน นี่ผักเสี้ยน นี่ อยู่เยอะ งามจังเลย โย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ